นะครับ76แรน ตอนนี้ที่สนามนี่มีฝนปรอยๆแล้วครับตอนนี้ฮะ เสียงอะไรครับตรงนั้น โอเคนะครับตามนี้เนาะ76แรกในชุดสีน้ำเงินนะครับถูกต้องเนาะแสดขาวในชุดสีขาวครับตามนี้ครับ ครับเกมกำลังจะเริ่มครับเป็นคู่ที่9แล้วครับของสนามที่1ครับ76แรกในชุดสีน้ำเงิน เป็นนัดแรกครับแต่เป็นนัดที่2ของมัธยมแสดขาวครับ มัธยมแสดขาวนี่นัดแรกนี่แพ้คักเนาะมาครับฉะนั้นนัดนี้ที่ต้องชนะให้ได้ก่อนเลยครับอันดับแรกครับ มัธยมแสดขาวนี่อันดับแรกเลยต้องเก็บ3คะแนนให้ได้ครับเพื่อไปยื้อครับ เอาแล้วก็มีเสียงครับทางนั้นครับสนาม2มีเสียงครับ แต่ตอนนี้เราอยู่ที่สนาม1เป็นหลักก่อนครับในตอนนี้ครับออนไลน์สดๆพร้อมกัน2ช่องทางเหมือนเดิมครับ Facebook Live และ YouTube Live เหมือนเดิมครับ ทั้ง2สนามครับเข้าไปติดตามได้ครับทั้ง2สนามเลยครับ มาใหม่ครับ76แลน ยกยาวยาวมาบอลลงแหม่จังหวะนี้ครับ จับบอลไม่อยู่ครับกลายเป็นบอลของมัธยมแสดขาว มัธยมแสดขาวทุ่มคืนหลังกลับไปตั้งโซนกันใหม่ครับจังหวะนี้ อย่างได้อยู่ครับ มัธยมแสดขาวครับ ยังไงอยู่แล้วไหม แทงมาตรงๆแม่ มองข้างหน้าแล้วโยกมาติดได้ครับ76แรน76มาแล้วพิงสวยแล้วแม่จังหวะนี้ไม่ได้ยิงครับ แล้วบอลออกหลังกรรมการได้ไปเตะมุม กรรมการได้ไปเตะมุมครับกับจังหวะนี้ครับ เล่นสั้นๆเล่นสั้นๆมาแตะยาวไปไหมยังได้อยู่ครับ โดยบีบยังได้ครับ ระวังครับระวัง บอลได้แล้วเล่นต่อไปครับคนละสนามแม่ฝั่งไหนเอาฝั่งนี้โอเคครับ อย่างงงนะฮะสนามสองสนามเสียงนกหวีดใกล้กัน เอาบอลเหมาแล้วครับโดนดักครับแม่แต่ก็ยังแตะยาวไปหน่อย อย่างได้อยู่ครับ มัธยมแสดขาวครับเป้าหมายเดียวตอนนี้คือต้องชนะให้ได้ครับ โมงชงเข้ามาแล้ว ยิงโอ้ยไม่ได้ครับเอาแล้วโดนขว้างเร็วครับ โดนโต้กลับไหมครับ76แรง ยังไงครับ โอ้กรรมการเป็นฟาว บอลก็บอลโอเค ยกมาครับติดว่า ทำได้ครับ ทิ้งไว้ ได้อยู่ ยกเอาละครับจังหวะนี้ยังไง อย่างได้ครับยกมาจังหวะนี้ไม่ได้ครับแหม กลายเป็น บอลทุ่มของมัธยมแสดขาวครับ ทุ่มเข้ามา สนามสอง1 นาทีท้ายครับเอาละครับสนามสองครับ1 นาทีท้ายครับ คู่ต่อไปเตรียมความพร้อมเลยนะครับ ตกรอบอีกละพบกับมะม่วงอกร่องถูกๆครับ คู่ต่อไปเตรียมความพร้อมเลยครับสนามสอง
ขออนุญาตครับพ่อเอฟครับ ทีมมะม่วงอกล่องตกรอบ มะม่วงอกล่องนะครับ ขอเชิญที่โต๊ะกองอำนวยการด้วยครับชำระค่าสมัครครับ
เปิดพุ่งมาครับแม่จังหวะที่โดนระวัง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  กรรมการให้เป็นบอลของ ยังได้อยู่ครับ ทุ่ม ได้อยู่76แลนไม่ได้ครับ ทุ่มครับมาโมงชงเอาแล้วครับแถวสองไม่ได้ครับ มัธยมแสดขาวมัธยมแสดขาว ได้อยู่ทิ้งไว้ทิ้งไว้เอาแล้วครับมาเองมาเองได้ไหม ได้ไหมได้ไหมแม่ เอาแล้วครับยังไงยังไงจังหวะนี้ทิ้งไว้อยู่ครับ ได้ ปั๊มอยู่แล้ววันนี้ กรรมการได้เป็นบอลของมัธยมแสดขาวครับ ทุ่มเข้ามาครับ ออกไปแล้วจังหวะนี้แม่ ทุ่มเข้ามาครับ ได้อยู่76แลน76แลนไปเองไปเองแล้วแหวกจังหวะนี้แหวกแล้ว กรรมการได้เป็นบอลของมัธยมแสดขาว มัธยมแสดขาวครับทุ่มไปแล้วแม่บังไม่ทันแล้วครับจังหวะนี้อ้าว ได้แค่เป็นบอลทุ่มครับ ทุ่ม ไหลมา อู้ระวังครับระวัง อ้าวออกเองครับแม่ไม่ให้เสียงกันครับจังหวะนี้ครับกลายเป็นบอลของมัธยมแสดขาวครับ เป็นฟรีคิกของ มัธยมแสดขาวครับ เป็นฟรีคิกของมัธยมแสดขาว เอาละครับทีมเต็งครับสนามสองครับมะม่วงอกล่องถูกครับมาแล้วครับ พบกับตกรอบอีกแล้วครับทีมขวัญใจฝ่ายจัดครับบอกว่าอย่างนั้นเลยครับมะม่วงอกล่อง ฟรีคิกของมัธยมแสดขาวครับสนามหนึ่งครับมาที่สนามหนึ่งกันก่อนครับกับบรรยากาศแบบนี้ ยิงกันไปโอ้ย ยังคงเป็นบอลทุ่มครับของมัธยมแสดขาว ได้ ไม่ได้ครับ ทุ่มได้ เปิดเข้ามาได้ ระวังเอาครับโดนโต้กลับไหมแม่ยังดักไม่ได้ครับ บอลออกไปแล้วครับ กรรมการให้เป็นบอลของ76เลยครับ ทุ่มเข้ามาครับ ได้อยู่ เปิดเข้ามาจังหวะนี้ติดเพื่อนของมัธยมแสดขาว กินได้ ไหลออกไปด้านกว้างครับเอาแล้วครับจังหวะนี้ ทิ้งไว้อย่างได้อยู่หันหลักเข้ามาด้านใน อย่างได้ครับไหลออกมาแถวสองแล้วยกไประวังครับระวังแล้ว ยิงโอ้ เรียบร้อยครับเอาแล้วครับมัธยมแสดขาวครับยิงขึ้นนำ76แรงไปแล้วครับ1-0ครับ เอาแล้วครับมีสกอร์แล้วครับตอนนี้ประตูที่ต้องการมาแล้วครับ เอาแล้วครับแบบนี้ครับโอ้โห หากสกอร์จบแบบนี้นี่ คักเนาะกับนัดสุดท้ายกับ76แลนนี่สนุกแล้วครับ โอ้ตอนนี้นี่แหละครับบอลสนุกแบบนี้ครับในรอบแรกครับ เพราะว่าเป็นนัดที่2ของมัธยมแสดขาวแล้วครับนัดแรกนี่แพ้มานัดนี้นี่ยิงขึ้นนำได้แล้วครับประตูที่ต้องการ ระวังครับระวังระวังระวังฟาว เรื่อยๆมาแล้ว ครับ76แลน76แลน เดี๋ยวก็มา ได้อยู่ครับ ได้ ทิ้งไม่ได้ครับ แทงขึ้นมาไว้แม่ ไม่ทันครับจังหวะนี้ บอลออกหลังครับกลายเป็นบอลจากหน้าประตูของ มัธยมแสดขาว มัธยมแสดขาวครับยกมา ทิ้งไว้ เก็บได้ ทิ้งแล้วระวังครับระวัง ระวังครับระวัง เอาแล้วครับไปต่อครับไปต่อมัธยมแสดขาวแม่บอลออกไปแล้วครับจังหวะนี้ กรรมการให้เป็นบอลของ76แรงครับ ทุ่ม ระวังครับระวัง ยกไม่ได้ครับจังหวะนี้ ได้ครับตอนนี้เอาแล้วครับมาต่อครับ ทิ้งยังไง ไหลแล้ว 7-6แลนสับเข้ามาแม่ ได้อยู่จังหวะนี้พิงไว้ยกโอ้โหแรงไปไหมครับออกหลังไปแล้วครับ ยกยาวยาวมาครับจังหวะนี้ ระวังครับ โอ้ลื่นนิดนึงครับจังหวะนี้ วางออกมาครับ แหมบอลออกไปแล้วครับจังหวะนี้ กรรมการบอกออกไปแล้วครับ เอาแล้วครับจังหวะนี้ฟาวล์ครับเป็นฟรีคิกได้ลุ้นเลยครับจังหวะนี้ครับ โอ้แบบนี้เหนื่อยนะครับต้องลุ้นแล้วครับจังหวะนี้ครับ <laughs> อะไรนะผู้จัดการทีมน้องบัลลิตครับบอกฝากบอกทีมงานน้องบัลลิตนะครับมาช่วยผู้จัดการทีมแบกปุ๋ยหน่อยครับ <laughs> มาแล้วทีมงานผู้จัดการทีมน้องบัลลิตดอนพะวาแล้วมีเสียงนกหวีดครับ แล้วเดือนหน้านะครับถ้าจำไม่ผิดนี่เดือนกรกฎานะครับดอนพะวาครับครั้งที่2นะฮะ ติดต่อทีมงานฝ่ายจัดได้เลยนะครับดอนพะวาครับครั้งที่2ครับ เสาร์อาทิตย์ที่11 2อะไรประมาณนี้ถ้าผมจำวันไม่ผิดนะครับ เดือนกรกฎาครับ ทีมงานดอนผวาครับนะฮะสนใจนี่ติดต่อไปได้ครับ ผู้จัดการทีมน้องบัลลิตบอกหาตัวด่วนเลยครับลูกทีมน้องบัลลิตครับไปแบกปุ๋ยช่วยครับช่วงนี้ เอาแล้วครับยาวๆมา ยาวๆมาครับ76แลน แทงมาแล้ว ฟาวครับแหม กรรมการฟาวครับให้เล่นไปครับบอลยังไม่นิ่งครับ กรรมการให้ฟาวครับกรรมการให้ฟาว76แรงครับ มีเวลาครับยังมีเวลาครับเวลายังมีครับสำหรับ76แลน แทงมาจังหวะนี้แหมออกไปครับยังกลายเป็นบอลทุ่มครับ โอ้เจ็บครับตะคิวครับกรรมการหยุดเวลาให้ครับ เอาไหมเอาแพทย์ประจำทีมไหมหรืออย่างไร ไม่เอาครับโอเคครับไม่เอาครับ ถูกครับ ระวังครับระวัง ระวังครับระวังแม่ ยกมาจังหวะนี้ ระวังอุ้ย คนหนึ่งใช้เท้าคนหนึ่งใช้หัวแล้วครับกรรมการมองแล้ว อาจจะไม่ได้เปรียบครับกลับมาเป็นฟาวให้76แลนครับ76กระแทงมาจังหวะนี้แถว2ตั้งป้อมแล้วยิงอัดจังหวะนี้ครับไม่ผ่าน ยังได้อยู่เล่นที่บอลแต่บอกว่าอย่างนั้นครับมัธยมแสดขาวมัธยมแสดขาวแล้วก็มีเสียงนกหวีด ยกยาว ยาวมาแม่ข้ามศีรษะก็จังหวะนี้ครับ กว้างเลยออกมาครับสำหรับ76แลน เวลาเหลือน้อยเต็มทีครับต้องรีบต้องเร่งแล้วตอนนี้ครับจังหวะนี้ต้องรีบต้องเร่งแล้วครับ เดี๋ยวเราก็มา ผู้ได้ ระวังครับระวัง ยกแม่ กรรมการให้เป็นเตะมุมครับกรรมการให้เป็นเตะมุม กรรมการให้เป็นเตะมุมครับสำหรับสนามหนึ่งนะฮะ สนามสองนี่ ทีมเต็งยัง0-0กันอยู่ครับ มะม่วงอกล่องถูกกับตกรอบอีกแล้วครับยัง0-0นะครับที่สนามที่2ครับ แทงเข้าไปไหมโอ้จังหวะนี้ไม่โอ้ก็เตะปิ้นเหมือนกันครับ มัธยมแสดขาวนี่ก็เตะปิ้นเหมือนกันครับ คู่ต่อไปครับเตรียมความพร้อมเลยครับสนาม1และสนาม2เลยนะครับเตรียมความพร้อมเลยครับ เอา ถูกว่าโอ้ระวังระวังแล้วแหม ฟาวกรรมการให้เป็นฟาวก่อนครับ คู่ต่อไปครับสนามที่1ครับมาดามมุกครับพบกับ NTK ครับ มาดามมุกพบกับ NTK เด็กห้าวครับ เตรียมความพร้อมเลยนะครับสนาม1ครับส่วนสนามที่2ครับ สนามที่2นี่จะเป็นปราบรอมากพบกับร้านค้า ราตรีพาณิชย์ครับสนามที่2ครับเชิญเลยนะครับ ร้านค้าราตรีพาณิชย์พบกับปราบรอมากครับในสนามที่2ครับ ส่วนสนามที่1นี่เป็นมาดามมุกพบกับ NTK เด็กห้าวครับเตรียมความพร้อมของท่านเลยครับ ออกไปแล้วครับจังหวะนี้ กลายเป็นบอลของมัธยมแสดขาว ทุ่ม มัธยมแสดขาวได้อยู่ครับ ยังไม่ออก กรรมการบอกยังไม่โอ้ยจังหวะนี้เกือบโดนจกเอาเตะขึ้นมา แถว2เก็บได้ยังได้อยู่ ยาวแล้วครับโต้กลับได้ไหมระวังครับระวัง ยังได้อยู่ครับมัธยมแสดขาวขึ้นหลังกลับมาครับ แทงมาได้คืนมาใหม่ ทิ้งมาแล้ว แบก คืนหลังกลับมาครับ คืนไปถึงผู้รักษาประตู ยกยาวยาวมาเก็บได้ บอลลงสวยครับจังหวะนี้เอาแล้วครับจี้เข้าหาแล้วครับ จี้เข้าหาอัดเสาแรกโอ้โห เสาสะเทือนโกเลื่อนเลยครับ กลายเป็นบอลของ76แลนครับ ทุ่ม จับบอลไม่ดีครับจังหวะนี้เสียบอลไหมเสียบอลไหมแล้วฟาวล์ กรรมการบอลเป็นบอลของ76แลนครับจังหวะนี้ครับ เอาละครับตรงนี้ตรงนี้ครับตรงนี้จังหวะนี้โอ้โห ยังได้อยู่ ทิ้งไว้ หลอกสวยครับ ทิ้งไว้เอาแล้วครับแล้วก็อ้าวฟาวมีฟาวครับมีฟาว เอาละครับเป็นฟรีคิกของ76แลนในช่วงท้ายแบบนี้ครับได้ลุ้นแล้วครับแบบนี้ครับ กรรมการให้อีก2 นาทีครับ2 นาทีท้ายครับในสนามที่1ครับ76แลนยังตามมัธยมแสดขาวอยู่0-1ครับลูกเดียว2 นาทีครับ2 นาทีเท่านั้นแล้วยิงอัดเข้าไปครับแบกเข้าซองหนึบเลยครับ2 นาทีครับเอาแล้วครับ จะเป็น3 คะแนนของ มัธยมแสดขาวหรือไม่ครับถ้าได้3 คะแนนนี่ก็โอ้โหยิ้มเลยครับตอนนี้ อย่างน้อยๆนี่โอกาส เลยครับ ยกไปเก็บได้ยังไม่ออกแล้วก็หวดขึ้นมาครับเอาแล้วครับโตกลับได้ไหมไม่ได้เหมือนกันครับ เป็นบอลออกไปครับบอลทุ่ม เป็นบอลทุ่มของ76แรน76แรนพี่ว่าโอ้ทุ่มผิดครับเอาแล้วครับทุ่มผิดครับกลายเป็นเปลี่ยนทุ่มเลยครับ โอ้กลายเป็นเปลี่ยนทุ่มเลยครับตอนนี้ครับไม่รีบเลยครับตอนนี้ครับ มัธยมแสดขาวแบบไม่รีบเลยครับตอนนี้ ช่วงท้ายแล้วด้วยครับ ทุ่ม ได้อยู่ หลอกเข้ามาด้านในแล้วเอาแล้วเตะตรงแล้วเตะขึ้นมาปล่อยบอลแหม่ปล่อยออกหลังเลยครับแบบนี้ยังไง กล้ารีบกล้าไล่ไหมโอ้โห บอลยาวยาว ดักไปได้ครับเข้าทางทิ้งไว้แล้วฟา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 ว ใบเหลืองครับแหมมีใบเหลืองครับ จังหวะอันตรายครับเสียงนกหวีดครับเสียงนกหวีดรอสัญญาณนกหวีด ช่วงท้ายแล้วครับช่วงท้ายแล้วครับรีบแล้วต้องรีบแล้ว76แรน มัธยมแสดขาวก็ต้องเอาให้อยู่แล้วครับต้องเอาให้อยู่ครับ เพื่อจะโยนความกดดันให้กับ76แลนกับคัก เนาะ <laughs> ในนัดสุดท้ายครับในสายนี้ครับ จะไปวัดดวลกันคักนอกใน3 คะแนนก็จริงนะ แต่เจอทีมที่แพ้มานี่ก็โอ้โหสนุกแล้วครับแล้ว กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับแม่เป็นมัธยมแสดขาวครับเอาชนะ76แรงไปได้1-0ครับอ้าวสวัสดีครับท่านสสครับโอ้ไม่เจอกันนานครับ แม่นึกว่าทีมมาจากไหนครับ <laughs> ทีมงานของสสเพชรเอง เอาเหรอนึกว่าทีมงานของสสเพชร คิดถึงอยู่นะครับเอลิก้าครับคิดถึงอยู่นะเอลิก้า